การช่วยเหลือฝ่ายคอมมิวนิสต์นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นต้นมา สหภาพโซเวียต และสาธารณรัฐประชาชนจีน ได้ให้ความช่วยเหลือในการพัฒนาอุตสาหกรรมของเวียดนามเหนือมาโดยตลอด หลังปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด เวียดนามเหนือได้ส่งผู้แทนไปติดต่อประเทศฝ่ายคอมมิวนิสต์กว้างขวางขึ้น ระหว่างปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสิบสาม ได้มีประเทศให้ความช่วยเหลือได้แก่ โปแลนด์ เยอรมนีตะวันตก โรมาเนีย เช็กสโลวาเกีย บัลแกเรีย แอลเบเนีย แมนจูเรีย มองโกเลีย และเกาหลีเหนือ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ประธานาธิบดีตรันวันมิน แห่งเวียดนามใต้ ได้ขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลไทย โดยขอให้ฝึกนักบินของกองทัพอากาศเวียดนามใต้ ที่ส่งเข้ามาฝึกในประเทศไทย ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า เวียดนามใต้ได้ขอความช่วยเหลือจากทหารไทยเพิ่มเติม โดยขอให้จัดส่งเรือไปช่วยปฏิบัติการลำเลียง และเฝ้าตรวจบริเวณชายฝั่ง ป้องกันการแทรกซึมทางทะเลให้แก่เวียดนามใต้ ในปีเดียวกัน ก็ได้ขอกำลังจากกองทัพบกไทย เพื่อช่วยยับยั้งการคุกคามของเวียดนามเหนือ นอกจากรัฐบาลไทยแล้ว เวียดนามใต้ก็ได้ขอร้องทำนองเดียวกัน ไปยังประเทศฝ่ายโลกเสรีอื่นๆ รัฐบาลไทยได้พิจารณาเห็นว่า รัฐบาลเวียดนามใต้ได้รับการยอมรับจากสมัชชาแห่งสหประชาชาติแล้วว่า เป็นรัฐบาลที่ได้จัดตั้งขึ้นอย่างถูกต้อง ประเทศไทยจึงควรให้ความร่วมมือเพื่อป้องกันและยับยั้งการรุกรานครั้งนี้ เพื่อผดุงและรักษาไว้ซึ่งสันติสุขของประชาชาติผู้รักสงบในภูมิภาคแห่งนี้ จึงรับหลักการให้ความช่วยเหลือทหารแก่เวียดนามใต้ โดยกระทรวงกลาโหมรับผิดชอบดำเนินการ กระทรวงกลาโหมได้พิจารณาสนับสนุนตามลำดับดังนี้ ขั้นต้นให้กองทัพอากาศทำการฝึกนักบินไอพ่นให้กับทหารอากาศเวียดนามใต้ ซึ่งเข้ามารับการฝึกในประเทศไทยตั้งแต่กันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ด ถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยแปด รวม เจ็ด รุ่น รุ่นละ สี่ คน รวม ยี่สิบแปด คน ขั้นที่สอง ให้กองทัพอากาศส่งหน่วยบิน ประกอบด้วยนักบินเครื่องลำเลียง สิบ คน ช่างอากาศ หก คน ไปสนับสนุนกองทัพอากาศเวียดนามใต้ ทำการบินลำเลียงด้วยเครื่องบินลำเลียง ซี สี่เจ็ด เมื่อกันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ด เรียกรหัสหน่วยนี้ว่าหน่วยบินวิกตอรี่ ขั้นที่สาม จัดตั้งกองบัญชาการ หน่วยช่วยเหลือทางทหารในสาธารณรัฐเวียดนาม ขึ้นอยู่ในกรุงไซง่อน เมื่อพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยแปด เพื่อควบคุมการปฏิบัติงานของหน่วยบินวิกตอรี่ ร่วมกับฝูงบินลำเลียง สี่หนึ่งห้า เวียดนามใต้ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า รัฐบาลเวียดนามใต้ขอร้องรัฐบาลไทยให้ช่วยเหลือทางกำลังทหารเรือ ฝ่ายไทยจึงได้ส่งเรือจากกองทัพเรือไปช่วย โดยได้ส่งเรือหลวงพะงัน ซึ่งเป็นเรือเรียกพลขึ้นบกขนาดใหญ่ และเรือต่อสิบสอง ซึ่งเป็นเรือตรวจการใกล้ฝั่งไปร่วมปฏิบัติการในเวียดนามใต้ โดยสมทบกับหน่วยบริการทางทะเล ทางทหารสหรัฐประจำกรุงไซง่อน และกองเรือเฉพาะกิจที่ หนึ่งหนึ่งห้า ตามลำดับ เรียกนามรหัสว่า Seahorse Task Element รัฐบาลเวียดนามใต้ ขอความช่วยเหลือทางทหารจากไทยเพิ่มเติมอีก ดังนั้นในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบ คณะรัฐมนตรีจึงมีมติให้กระทรวงกลาโหม จัดกำลังภาครบพื้นดิน ในอัตรากรมทหารอาสาสมัครไปปฏิบัติการในเวียดนามใต้ ภายหลังได้รับรหัสนามว่าจงอางศึก หรือครอบบ้ายูนิต นับเป็นกองกำลังหน่วยแรกของกองทัพบกที่ปฏิบัติการรบในสงครามเวียดนาม ต่อมาเมื่อพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบ ก็ได้เพิ่มกำลังจากขนาดกรม เป็นกองพลในชื่อเดิมคือ กองพลทหารอาสาสมัคร จากนั้นก็ได้ปรับปรุงกองบังคับการหน่วยช่วยเหลือทางทหารในสาธารณรัฐเวียดนาม เป็นกองบัญชาการกองกำลังทหารไทยในสหรัฐเวียดนาม ในสาธารณรัฐเวียดนาม คำย่อว่า บก กกล ไทย วนะ เป็นหน่วยขึ้นตรงกองบัญชาการทหารสูงสุด กองบัญชาการกองกำลังทหารไทยในสาธารณรัฐเวียดนาม ผลัดที่หนึ่ง จัดตั้งขึ้นเมื่อ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบ โดยมีพลตรียศ เทพหัสดิน ณ อยุธยา เป็นผู้บัญชาการ มีที่ตั้งชั่วคราวอยู่ที่กองบัญชาการทหารสูงสุดส่วนหน้า เชิงสะพาน เกษโกมล ถนนอำนวยสงคราม กรุงเทพ กำลังพลในกองบัญชาการกองกำลังทหารไทยผลัดที่หนึ่ง ออกเดินทางตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบ จึงเข้าที่ตั้งเสร็จได้ปฏิบัติหน้าที่ตามภารกิจได้ครบถ้วน สมบูรณ์ ตามที่ได้รับมอบหมายทุกประการ ตามสายการบังคับบัญชาของชาติ ประกอบไปด้วย กองบัญชาการกองกำลังทหารไทย กองทหารอาสาสมัคร หน่วยเรือซีฮอส และหน่วยบินวิกตอรี่ เมื่อครบกำหนดหนึ่งปี และเมื่อกองบัญชาการกองกำลังทหารไทยผลัดที่สอง เดินทางไปรับหน้าที่เมื่อ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด แล้ว ก็เดินทางกลับประเทศไทยเป็นส่วนๆ โดยเครื่องบินลำเลียงของสหรัฐ ดำเนินกรรมวิธี ส่งกำลังพลคืนต้นสังกัด จนแล้วเสร็จเมื่อ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด กองบัญชาการกองกำลังทหารไทยผลัดที่สอง พลโทฉลาดหิรัญยศิริ เป็นผู้บัญชาการ แบ่งการเดินทางโดยเครื่องบินลำเลียง ของกองทัพอากาศสหรัฐ เสร็จสิ้นเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นอกจากปฏิบัติการ ตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายแล้ว ยังได้ทำการช่วยเหลือประชาชน โดยจัดชุดแพทย์ ทันตแพทย์ และเจ้าหน้าที่ที่ผลัดกันออกไปร่วมปฏิบัติงาน กับเจ้าหน้าที่ที่รัฐบาลเวียดนามใต้ ณ สถานพยาบาล ตูดิก จังหวัดยาดิน เป็นประจำทุกวัน เพื่อเป็นการให้บริการทางการแพทย์ แก่ประชาชนอีกด้วย เมื่อปฏิบัติหน้าที่ครบหนึ่งปี และผลัดที่สามมารับหน้าที่ จึงเดินทางกลับ โดยแบ่งออกเป็นสี่ส่วนคือ ส่วนที่หนึ่ง จำนวน แปดสิบเก้า คน ส่วนที่สอง จำนวน หกสิบ คน ส่วนที่สาม จำนวน หกสิบ คน ส่วนที่สี่ จำนวน สิบแปด คน เดินทางโดยเครื่องบิน กลับถึงประเทศไทยเสร็จสิ้น เมื่อ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง ผลัดที่สาม พลโทชเวงยังเจริญ เป็นผู้บัญชาการ การเดินทางไป แบ่งออกเป็นสี่ส่วน โดยเดินทางเครื่องบินเสร็จสิ้น เมื่อ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม การปฏิบัติการตามภารกิจที่ได้รับมอบคงเป็นเช่นเดียวกับผลัดที่สอง เมื่อปฏิบัติการครบกำหนด หนึ่ง ปี และผลัดที่สี่ ไปรับหน้าที่แล้ว จึงเดินทางกลับ โดยแบ่งออกเป็นสี่ส่วน เดินทางโดยเครื่องบิน เสร็จสิ้นเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ผลัดที่ห้า พลตรีทวิทย์ บุญยวัฒน์ เป็นผู้บัญชาการ การเดินทางไปแบ่งออกเป็นสองส่วน เดินทางโดยเครื่องบิน เสร็จสิ้นเมื่อ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ในปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม รัฐบาลไทยเริ่มดำริที่จะถอนกำลังทหารไทยในเวียดนามใต้ กลับประเทศไทย มีการปรึกษาหารือกับกองบัญชาการทหารสูงสุดเวียดนามใต้ และรัฐบาลเวียดนามใต้ จนได้ข้อยุติในการถอนกำลังกลับ โดยแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกเริ่มในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ส่วนที่เหลือในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสิบห้า สำหรับหน่วยเรือซีฮอตเรือต่อสิบสอง จะกลับในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ เรือหลวงพะงัน จะกลับในเดือนเมษายน สอง พันห้าร้อยสิบห้า ส่วนหน่วยบินวิกตอรี่จะถอนกำลังกลับหมดในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ กองบัญชาการทหารไทยผลัดที่สี่จะไปปฏิบัติเพื่อการควบคุม การถอนกำลังทหารไทยกลับ จนถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า หลังจากนั้นรัฐบาลไทยจะส่งหน่วยงานขนาดเล็กที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความร่วมมือกับฝ่ายโลกเสรี ประจำในเวียดนามต่อไป การถอนกำลังกลับประเทศไทย ส่วนใหญ่เดินทางโดยใช้เครื่องบินลำเลียงแบบ ซี หนึ่งสามศูนย์ ของสหรัฐ ส่วนสิ่งของส่งไปกับเรือหลวงพะงัน โดยแบ่งการเดินทางเป็นสามส่วน เสร็จสิ้นเมื่อ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า สำนักงานผู้แทนทหารไทยในสาธารณรัฐเวียดนาม เมื่อกองบัญชาการกองกำลังทหารไทย และกองกำลังทหารไทยทั้งหมด ถอนกำลังกลับประเทศไทย ในกลางเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า กองบัญชาการทหารสูงสุดส่วนหน้า จึงได้จัดตั้งสำนักงานผู้แทนทหารไทยในสาธารณรัฐเวียดนาม ซึ่งมีกำลังพล สามสิบแปด คน มีพันเอกชูวิทย์ ชสรพงษ์ เป็นหัวหน้าสำนักงาน เดินทางไปปฏิบัติงานเมื่อ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า และรับมอบหน้าที่ในการติดต่อประสานงานกับกองกำลังฝ่ายโลกเสรี ที่ยังคงอยู่ในเวียดนามใต้ เมื่อปฏิบัติได้ครบหนึ่งปี สถานการณ์ในเวียดนามเข้าสู่สภาพคับขันยิ่งขึ้น กองบัญชาการทหารสูงสุดจึงได้มีคำสั่งให้ปิดสำนักงานนี้ แล้วส่งมอบการติดต่อประสานงานต่างๆ ให้กับสำนักงานผู้ช่วยทูตทหารไทย ประจำสถานเอกอัครราชทูตไทย ณ กรุงไซง่อน และให้กำลังพลเดินทางกลับประเทศไทย เมื่อ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นการยุติการปฏิบัติการรบของทหารไทยในเวียดนามตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เพื่อไม่ให้ผู้ชมง่วงและเบื่อไปก่อน พบกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ เรื่องราวยังมีอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ